ต้องนะคะวิธีการเรียนรู้ที่ถูกต้องหนึ่งสมุด <coughs> และปากกาทุกครั้งที่ผู้นำเขาบอกแล้วก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันเราต้องจดรายละเอียดที่มันแบบเฮ้ยมันสะดุดใช่ไหมมันมาตรงกับเราพอดีจดไว้เลยค่ะอะไรก็ได้ค่ะที่คิดว่ามันจะทำให้เราลงพื้นที่ได้ง่ายหนึ่ง จำไม่ได้ก็จดนะคะจดดีกว่าจำเพราะว่ามันจะช่วยตอกย้ำความจำของเรานะคะศิวะเองเริ่มต้นทำแบบนี้เลยถ้าทำแรกๆเลยถ้าจะให้ศิวะมานั่งฟังอย่างเงี้ย แล้วศิวะไม่จดศิวะจะจำไม่ได้ ศิวะก็เลยต้องจดแล้วก็พกสมุดอยู่ตลอด ศิวะจะมีสมุดทั้งหมดไม่รู้กี่เล่มจะมีทั้งรหัสสมาชิกจะมี list รายชื่อตั้งแต่เริ่มแล้วก็ <coughs> เวลาเราโทรหาลูกค้านะคะเวลาเราโทรหาลูกค้าลูกค้าคนนี้ อ่ารับโทรศัพท์แล้วตอบกลับมาว่ายังไงเราก็ติ๊กเขาไว้คนนี้ไม่รับสายเดี๋ยวค่อยโทรใหม่เราก็ติ๊กไว้อ่ะคนใหม่ชวนเพิ่มคนเดิมชวนซ้ำเราจะทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะคะก็ <coughs> ศิวะเองก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกที่อาจจะ ติดขัดหรืออาจจะเจอมรสุมนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็วิกฤตเหล่านั้นก็พาให้ท่านผ่านเข้ามาแล้วพอผ่านเข้ามาแล้วขอให้ท่านลงมือทำอย่างเต็มที่นะคะอย่าอย่าใช้คำว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำนะคะอย่าใช้คำว่า